เอาละครับในวันนี้นะฮะตัวเกมได้ปล่อยข้อมูลของตัว EZA ที่ผมรอคอยมานานแล้วนะครับ นี่ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งฉันได้เมื่อฉันเป็นซูเปอร์17ดูดิ โอ้โห พี่ชายสุดหล่อมาแล้วว่ะ นะครับ คือเป็นตัวมีมนะแต่ว่า EZA มาเนี่ยโคตรคาดหวังให้มันดูเก่งเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าความสามารถมีอะไรบ้าง เพราะว่าผมเพิ่งมาอ่านครั้งแรกกับทุกคนในคลิปนี้แหละ จะได้ดูไปเลยว่าผมรู้สึกยังไงกับความสามารถมันหลังจาก EZA ก่อนจะได้เล่นจริง แล้วโชคดีมากที่ผมมีตัวเนี้ย แบบเพิ่งได้ตัวนี้มานะ จากตั๋ว ที่มันแจกที่มันให้เปิดกาชาเพิ่งได้มา เพราะ ผมไม่มีมาก่อนสักตัวเดียวเลย <laughs> ใครมีดาวลุ้นกันบ้างนะบอกกันได้นะ เพราะว่าน่าจะเป็นการกลับมาที่ ตึงใช้ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหลักในทีม GT Boss แน่ๆ เพราะมันอาจจะยังขาดอยู่ช่องหนึ่งมั้งถ้าที่ผมจำได้นะทีม Omega Shenron น่ะแบบ Full GT Boss อะแล้ว17 ตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่เอาไปใส่ในช่องสุดท้ายได้เลยน่าสนใจ เอาล่ะ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องเสียเวลามาเบิ่งหน่อยสิว่า มึงเก่งขึ้นมาขนาดไหนขอดีๆนะ เอาแบบเล่นเป็นนะไม่เอาแบบว่าต้องตังหงิดหรืออะไรนะฮะมาดูที่ passive กันก่อน เพราะว่า EZA ก็จะเปลี่ยน passive เป็นหลัก ตั้งต้นนะฮะ ATK Defense 200%แล้วก็มี cri rate และลด damage อีก 17% อ่ะก็เล่นกับเลขของตัวละครนะฮะเกมนี้มันเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งก็คือแบบ ต้องให้เลขมันเกี่ยวข้องกับตัวละครก็เลย 17 แล้วก็มีคีย์บวก 2 ต่อบอลลุงโอเค เก็บไม้ตายง่ายก็ดี ต่อมาคือต่อตัวละครประเภท Android Target Goku แล้วก็ GT Boss ที่อยู่ภายใน turn เนี่ยจะได้ ATK Defense 50%ซึ่งก็ไม่ยาก เพราะว่าทีม 17 มันก็เป็นพวกแก๊งนี้อยู่แล้ว เอาจริง <laughs> มันเป็นทีมแก๊งมันอยู่แล้วจะไปเล่นทีม Android ก็ได้เหมือนกัน เล่นทีม GT Boss ก็ได้เหมือนกัน Target Goku ก็คล้ายๆกับพวก Android แหละมั้ง ก็จะได้มา 150%เนาะATK Defense เพิ่มไป ก็นับว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย หากว่ามีตัวละคร Android หรือว่า Target Goku ใน turn เดียวกัน โอ้อันนี้มันย่อยลงมาอีกทีหนึ่งแฮะ ไม่รู้ว่าใน GT Boss มันมีใครติด Target Goku ไหม พวก Omega มันติดเหรอวะ ถ้าจำไม่ผิดมันไม่ติดไม่ใช่เหรอ ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เงื่อนไขจะต้องยังไงนะฮะ แต่ว่า Android ก็ไปเล่นทีม Android ได้อยู่แหละ Target Goku นี่ คงต้องผสมว่ะ ไปเอาลูกทีม Omega ที่มันติดใน Target Goku มาแจมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมันบังคับใน turn นะฮะ ก็ทำให้ 17 เนี่ยมีการ เปลี่ยนบอลลุงได้อันนี้ดีนะ เปลี่ยนบอลสีเขียว เอ้ยหนึ่งสีที่ไม่ใช่สีเขียวให้เป็นสีลุงได้ อันนี้ดี แล้วก็ defense บวก 170 พร้อมกับลด damage อีก 17%นั่นเองนะครับ เท่าที่ดูมา 3 ข้อนี่ก็ defense เยอะแล้วนะ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ defense นะครับ แล้วก็มีลด damage ตรงนี้เพิ่มเติมไป แล้วก็ต่อมาเนี่ยต่อลูกแก้วสีลุงที่เก็บได้เป็นตัวเก็บบอลลุงแฮะ ถ้าเก็บบอลลุง 1 ลูกจะได้การตีเบิ้ลธรรมดา ซึ่งมีโอกาส gauge chance ในการเบิ้ลท่าไม้ตาย โอกาส 70%เป็นไม้ตาย ซึ่ง เต็มที่คือ 2 อันนะครับ 2 ครั้งก็คือต้องเก็บบอลลุง 2 ลูก ก็นับว่าดีอยู่นะครับตัวนี้ ต้องเก็บบอลลุงเพื่อเอาความสามารถในการตีเบิ้ลนะฮะมีการตีเบิ้ลตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมไปว่าถึงเอฟเฟกต์ไม้ตายนะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแต่ว่าตรงเนี้ยมีเบิ้ล mark ไว้เบิ้ล2รอบจาก passive แล้วก็ต่อมาคือตอน เมื่อใช้งาน Active Skill หรือว่าโจมตีตอน หรือว่าเราเก็บฮะ อ๋อโอเคมี17 คีนั่นแหละไม่ได้เก็บลูกแก้ว17 ลูกหรืออะไรตอนแรกอ่านผิดมี17 คีแล้วก็โจมตีเนี่ยก็จะได้ ATK Defense อีก 70% แล้วก็ cri rate อีก 17% เพิ่มเติมไปอีกต่อมาเนี่ยก็คือเมื่อโดนโจมตีเนาะอันนี้คือเมื่อเริ่มโดนโจมตีเลยเป็นก้อนบวกที่จะทำงานทีหลังแต่ว่ามันก็เหมือนการบวกตั้งต้นนั่นแหละเป็นการบวก Defense 100 แล้วก็ลด damage อีก 17% เนาะตรงนี้เมื่อเริ่มโดนโจมตี สุดท้ายเนี่ย มันแอบอยู่ด้านล่างมันยาวเนาะก็ต้องอันนี้คือ ทุกครั้งที่โดนโจมตีนะ จะบวกคิบวก1ถึง7เต็มที่แล้วก็ ATK Defense และโอกาสคิบวก 10% ถึง 70% โอ้ มีการบวกตรงนี้อีกทีนึงด้วยนะแต่ว่าตันที่70ก็ตรงนี้นี่ทำ cri rate 100% ได้เลยแหละเอาจริง ทำ cri rate แบบแตะ100ได้เนาะ ใช่ไหมใช่ป่าวะเออใช่เพราะว่ามีตั้งต้นตรงนี้อีก17ก็ไม่ต้องไปอัพคิไปอัพเบิ้ลได้เลยตรงนี้ไปใส่เบิ้ลกับหลบ อย่างนี้ก็ต้องเบิ้ลนะใส่หลบตรงนี้แม่งทำงานไม่ได้อีกตัวมันต้องโดนตีนบ่อยๆใช้ได้นะ ถ้านับกันแล้วนะมานับรวมเปอร์เซ็นต์ลด damage กับพวก cri rate กันดีกว่าตรงนี้ก็คือถ้าเรานับกันแล้วลด damage ทั้งหมดจาก passive ถ้าเราทำได้หมดนะฮะก็คือตรงนี้ก็คือได้ Android Target Goku ใน turn เดียวกันอะไรเงี้ยก็จะได้ ลด damage อยู่ที่ 51% เลย แต่มันก็จะแบบว่า ไอข้อนี้ก็ต้องหลังยิงมันไม่ใช่เป็นตัวละครที่ลด damage เต็มที่ตอนโดนดักหน้าได้ไงอันนี้หลังยิงเนาะมันเขียนว่าต้องโจมตีแล้วค่อยแลกลด damage เพิ่มเติม มันจะเป็นตัวหลังยิงเหรอ แต่เอาจริงมันก็ไม่เชิงมันก็ไม่ได้หลังยิงถึงขั้นแบบขนาดนั้นจ๋าๆมันจะยืนช่องหนึ่งผมว่าก็น่าจะได้น่าสนใจอยู่ เพราะว่านี้ก็มี defense ให้แต่ว่าหลังยิงจะได้เปอร์เซ็นต์ defense เพิ่มแล้วก็ลด damage คือมันจะถึกมากกว่าหลังยิง แต่ก็น่าจะไปยืนดักหน้าได้ด้วยนะในบางจังหวะนะครับ แล้ว cri rate เนี่ยมันก็ตันได้แบบเกิน 100% อยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันก็ได้เต็มที่คือ70แล้วก็ตรงนี้อีก17อันนี้17ตั้งต้นแล้วก็ 17% cri rate อีกหลังยิงไปอีก ก็ cri เกิน 100% ได้เลยแต่ว่าช่วงแรกอ่ะมันอาจจะยัง cri ไม่บ่อยเนาะเพราะว่ามันจะยังเพิ่งเริ่มเก็บโดนโจมตีอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าโดนดักหน้ามาเยอะก็อาจจะ cri ง่ายเลยเนาะอันนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าการเก็บ passive แม่งต้องโดนโจมตีไม่ใช่ว่ามันต้องโจมตีเอง น่าสนใจฮะ passive ผมถือว่าดูดีนะฮะดูดีอยู่ ใช้ได้เพราะว่าถ้ารวมเล่นในทีมโอเมก้ามันก็ได้ลด damage จาก GT Boss ที่มันซับไปได้ด้วยไง ก็ลด damage ก็จะมากกว่านี้ ถ้าได้หัวท้ายก็คือ 20% เลยนะ ก็ลด damage แบบหลัก 70% ได้นะฮะ เอาเรื่องอยู่ ทีนี้ตรงท่าไม้ตายนะฮะ ท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่ม ATK แล้วก็ Defense เพิ่ม damage เนี่ยเพิ่ม 50 ส่วน Defense 30% 1 turn แล้วก็ลด Defense ศัตรูได้เนาะ ส่วนท่าใหญ่นี่เป็นแบบ unarmed แบบต่อย เป็นการ stack ด้วย stack damage 50 แล้วก็ลด defense ตัวเอง เอ้ย ลด defense ตัวเองก็เฮียลด defense ศัตรูดิ ตัวละครบ้าอะไรยิงลด defense ตัวเอง มีด้วยเหรอ นะฮะ ก็เป็นสาย stack damage ไปในเวลาเดียวกันซะด้วยนะ ทรงนี่มาเก่งอยู่ ไม่มีมนะฮะ ไม่มีม ถึงแม้หน้าตามันจะมีม คือมันไม่ทันแล้วอ่ะ มันเป็นมีมมาแบบตำนานแล้วไง พอเห็นมันย้อนกลับมาต่อให้มันดูเก่งมันก็ยังคงแบบหน้าล้ออยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับ ซึ่งผมว่าเก่งอยู่นะ ต้องรอดูว่าภาพรวมว่าสรุปมาแล้วเนี่ยมันจะทำได้ขนาดไหน ผมมีแค่ 55% คงจะไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนะครับ คิดว่าถ้ามันยิงสัก 30-40 ล้านได้ก็น่าจะแจ๋วแล้ว เพราะตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่แท้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเบิ้ลอะไรด้วย ไอการที่มันเบิ้ลจากการเก็บบอลลุงนี่ดีนะ เพราะถ้าไม่ตายเล็กมันก็เพิ่ม damage 50 ถ้าเรานับดูแล้วตัวแม่งเองตีไม่ตายได้เต็มที่คือ 4 รอบเลยนะครับ ถ้าคุณไปอัพเบิ้ลนำแล้วมันติดทุกอย่างเนี่ย ตรงนี้ 2 รอบจากตีธรรมดารอบหนึ่งใน turn แล้วก็จากการเอาเส้นทางอีกรอบหนึ่งเป็น 4 รอบเลย ก็นับว่าเอาเรื่องนะฮะตี 4 รอบ ต่อให้มันยิงแค่แบบ 30 ล้าน แต่ว่า damage รวมมันน่าแตะ100 ล้านได้แน่ๆ น่าสนใจนะฮะ พร้อมกับ crit rate 100% ของเขานั้น เยี่ยมไปเลยแหละนะ ดูดีนะครับ ดูดีอยู่ แต่ว่าข้อเสียคือบังคับเล่นกับพวกแก๊งมันเลย Android Target Goku บังคับจัดทีมนะฮะ ถ้าใครเพิ่งมาเริ่มเล่นก็ทำทีมยาก แต่ถ้าใครที่เล่นมานานเหมือนพวกเราแล้วนะ คงเข้าใจกันดีว่าเรามีทีมให้มันอยู่อยู่แล้ว ผมว่าที่ผมติดปัญหาคือตรงเนี้ย Target Goku อ่ะ มันบังคับใน turn เดียวกันอะไรเงี้ย แล้วมันส่งผลให้มันได้เปอร์เซ็นต์ defense ทุกอย่างดูเยอะเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย ได้ defense ได้ลด damage ได้เปลี่ยนบอลอะ Target โกคูเหรอ คือตรงแคท Target โกคูมันไม่ได้แบบเป็นพวกโอเมก้าด้วยไง คือถ้าใครจะเล่นทีม GT นะต้องเล่นคู่กับเบบี้อย่างเงี้ยเหรอ เพราะเบบี้มันติด Target โกคูอยู่เว้ย แต่ว่าที่เหลือมันก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> มันต้องพึ่งแบบ อันเนี้ยผมว่าเป็นปัญหาอยู่เว้ย ที่เหลือคือมันดูโอเคหมดละ มันไม่ได้แบบยุ่งยากอะไร แต่ว่าอันเนี้ยคือบังคับแล้วก็ไม่ค่อยจะสอดคล้องกันง่ายขนาดนั้น ทำได้แต่ว่าไม่ได้ทำง่าย ผมคิดว่านะ มันบังคับใน turn ไง ไม่ได้แบบ ถ้าเป็นแค่ในทีมอ่ะ ง่ายเลย easy แต่นี่คือมันเขียนว่าใน turn นะครับเมื่อมี Android หรือ Target โกคูใน turn เดียวกัน ก็เลยบังคับมากๆ ต้องจัดตัวละครที่มันเป็นแขกพวกนี้อยู่คู่ rotation เดียวกันกับ 17 หรือว่าจะให้ 17 เป็นตัวลอยก็ไม่น่า work ป่ะวะตัวมันแอบแบบ ต้องเก็บต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นหน่อยอะนะครับถ้าผมคิดออกนะพวก Target โกคูก็มีอยู่ก็เบบี้ฟีเซอร์อะไรเงี้ยฟีเซอร์ฟ้า LR ที่เพิ่งได้ EZA ฟีเซอร์ตัวใหม่ที่เป็นสลับกับโกเยต้าอะไรแบบนี้ โบลี่ก็ได้นะครับโบลี่แดง LR Super EZA ถ้าจะพูดถึงว่าเล่นในทีมโอเมก้าเชลลอนนะ ผมคิดว่าจากทรงอ่ะ ถ้าจัด Full GT Boss อะทำตรงนี้ยาก แต่ว่าถ้าคุณผสมกับตัวอื่นอะทำได้อยู่ตามนั้นนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นยังไงกับ Super 17 นะครับ บอกกันได้ บอกเลยว่าแอบตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าผมก็มีทีมพร้อมไงไม่ได้แบบ ต้องมานั่งลำบากเรื่องการจัดทีมอะไรอีก ก็รอ test ครับ วัน น่าจะวันที่ 7 ป่ะนะวันที่ 7 น่าจะEZA น่าจะเข้ามา โอเคนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย